ผู้จัดยอดฝีมือพี่แอนทองประสมจับพระเอกเจมส์จิรายุเปิดโลกใหม่ให้แฟนๆละครอึ้งทึ่งเสียวกับบทบาทมานะ ในละครโลกหมุนรอบเธอ เรียกว่าเติบโตไม่เหลือเขาน้องใหม่เมื่อ สิบ ปีก่อน งานนี้หนุ่มเจมส์ที่ขึ้นแท่นเป็นรุ่นพี่เต็มตัวมาเปิดใจกับสีสันบันเทิง พร้อมพี่แอนถึงน้องๆนิวเจนที่ขยับขึ้นมาครองหน้าจอ โดยเฉพาะงานล่าสุด ละครชุดดวงใจเทวพรหมที่สิบพระนางปล่อยเคมีเกินต้าน พี่แอนที่เคยร่วมงานกับนางเอกพีพีปุณปรีดีน้องน้อยจากพรชีวัน ในละครคือเธอ เลยมาเล่าย้อนความประทับใจ และขอส่งกำลังใจให้เลือดใหม่ของช่อง สาม ทุกคนด้วยค่ะ
ความใสเขามีมาทุกวันอยู่แล้วในกองอะค่ะแล้วก็พลังงานความน่ารักความร่าเริงของเขาก็มีมาตลอด
มันน่าแปลกใจเพราะว่าผมเข้ามาเนี่ยปกติเนี่ยผมจะยกมือไหว้ทุกคนตลอดพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ว่าน้องๆเข้ามาก็จะแบบเฮ้ยเริ่มมีคนยกมือไหว้แล้วก็แบบเกรงๆตัวเองน้องๆก็ก็ดีนะครับแต่ละคนก็จะมีแบบว่าสไตล์ที่ชัดเจนของแต่ละคนแบบมากๆเลยแล้วก็มีความเก่งในแต่ละด้านของตัวเองเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยขอให้ได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ขอให้สำเร็จทุกเรื่องครับ